สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของอาจารย์สมหมายนะครับ งวดก่อนเพิ่นให้วิ่ง 5 นะครับ เพิ่นว่าผู้ใดติด 5 รวยนะครับ ออกของเพิ่นอีหลีพี่น้อง ออก 58 นะครับ งวดนี้มาตามต่อสำหรับแนวทางของอาจารย์สมหมาย ให้เลขวิ่งเน้นๆ นะครับ ติดตัวนี้มีรวยนะครับ เอาลองไปตามอาจารย์สมหมายให้ตัวใดไปติดตามกันเลยครับ งวดก่อนอาจารย์ให้เลขวิ่งเข้านะครับเนาะ
เออ ผมก็ยังว่าเด้ ไผมีเลข 5 รวย ผมยังว่าขอกับเลข 5
แม่นอยู่ อาจารย์ว่าผู้ใดมีเลข 5 รวยเด้อ งวดนั้น
ให้เอาโลด ไผฝันดี ไผเก่งดี ติดกับเลข 5 ผมรวย ผมว่า
โอ้ แม่นดีเนาะอาจารย์เนาะ
เออ เออ
ออก 58 เนาะ
ครับ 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 บอกอันนั้นเขาก็ได้เลขวิ่งหั่นละ พวกลูกทีมผม
เขาเจ้าได้เลขวิ่ง
ได้เลขวิ่งบ่อาจารย์
อันฝนตกดีบ่ครับทุกคน
มันจะล่มอาจารย์นะพี่
บ่
ฝนบ่มีครับ
ทางฝนตกเมื่อคืน
เมื่อคืนบ่อาจารย์
ครับ ครับ ครับ
พายุเข้าเนาะอาจารย์ ลูกไม้เนาะ
เออ ลูกไม้จะว่า โอ้ย ฝนตกหลายทางอุบล
ที่รอเขาล่มด้วยอาจารย์เนี่ย เออ วันนี้เจ๋งๆ เขาด้วยอาจารย์
อันนั้นครับ
เลขวิ่งเจ๋งๆ คือเขาครับวันนี้
โอ้ย ไผมีเลข 9 อันกอกับเลข 9 ไผมีเลขอื่นใส่กับเลข 9 นี่ ผู้ใดฝันหรือว่า ได้คำนวณเด็ดใส่กันรวยอีกมื้อนี้
แต่อาจารย์ โอ้ แสดงมั่นใจอยู่ตัวครับเนี่ย
เออ มั่นใจเลข 9 อยู่ครับ
9 9 กับหยังครับผม
9 กับ 8 ครับ
9 กับ 8 เนาะอาจารย์เนาะ บนล่างคือเก่าเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ 9
แสดงว่าผู้ใดมีฝันที่ติด 9 หาใส่รวยมาอาจารย์มื้อนี้
เออ รวย รวย รับทรัพย์ ครับ รับทรัพย์
แสดงว่ารวยวง 9 เด้อครับอาจารย์
เออ วง 9
ผมวง 9 ไว้เด้ออาจารย์เนาะ
เออ วง 9 ไว้ครับ
ครับผม
ผู้ใดเพิ่นคำนวณ ผู้ใดเพิ่นฝันแม่นฝันหยังเกี่ยวกับเลข 9 ผมกะเพิ่นมีตัวใส่กะถือว่ารับทรัพย์มื้อนี้รวยไป
ครับผม
เดี๋ยวสิลองเบิ่ง
ครับ มั่นใจเลข 9 นะ มื้อนี้มันตกล็อกเลข 9
ครับผม มีตัวใดจับคู่แน่อาจารย์
มันสิมีไอ้ 92 กับ 95
92 95
ครับ หลัก 8 เนาะครับ
ครับผม
สิมีไอ้ 86 กับ 89 ครับ
86 89
ครับ ก็สิมีตัวกัน 54 กับ 56 ครับ
4 5 6 นะครับเนาะ
ครับ ครับ
แต่ว่าพยายามติดเก้าไว้เนาะอาจารย์ หาตัวติดเก้าไว้เนาะครับเนาะ
ครับ ครับ ตัวติดเก้านี่ เด่นอันนี้ เด่นนี่แหละครับ ตัว 59 กับนี่ละ กับ 89 นี่แหละ เด่นหลาย
เด่นแฮงเนาะอาจารย์เนาะ
เออ 59 นี่เด่นมักแฮงหลาย 59 มื้อนี้
ครับ หรือเอฟซีมีตัวติดเก้าในใจก็ลองเบิ่งเนาะอาจารย์
เออ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
ครับ หาได้รับทรัพย์คือเก่าเด้อนะครับ
ให้ลองเบิ่งสามตัวเด้อ คู่หนึ่งมื้อนี้
ครับผม ตัวใดครับอาจารย์
959
959 โอ้ เก้าอยู่ตัวนี้
ครับ หามันเข้าหาเอฟซีได้เนาะ
ครับผม โอ้ งวดก่อนอาจารย์ก็บอกคักอยู่เด้ ที่ลงช่องก็บอกเลยว่า ผู้ใดได้เลขติดห้ารวยงวดวัน
ครับ ครับ
เออ เลขออก 58 เต็มๆ เนาะอาจารย์เนาะ
เต็มๆ เต็ม
ๆ ครับผม แต่ว่าง่ายอาจารย์นี่เด่นสุดคือแม่นเลขวิ่งเนาะอาจารย์เนาะ
เออ เด่นเป็นเลขวิ่ง
แต่ว่าจับคู่นี่ก็มีเข้ามีหลุดเนาะอาจารย์
เออ มีเข้ามีหลุด
ครับ เดี๋ยวเอฟซีบ่เข้าใจว่าเด้ว่าเข้าไว้เด้นะครับ คือเพิ่นเน้นเลขวิ่งนะเป็นหลัก เลขจับ
ครับ ครับ
เลขจับคู่นี่เป็นตัวรองเนาะครับเนาะ เพราะว่าอาจารย์ก็มีเข้ามีหลุดนะ ตัวจับมันบ่แม่นว่าเข้าสูงงวดเนาะ
แม่น แม่น ถ้ามีประกบก็ประกบใส่เอาเองนะ พวกเอฟซี ถ้าเพิ่น
ครับ
ตัวใด
แม่น
บ่ขัดเพิ่น
ครับผม เอา หมอรวยขออนุญาตทวนเด้ออาจารย์
ครับ ครับ
มีวิ่ง 9 กับ 8 บนล่างนะครับ เน้นสุดคือ 9 ครับ งวดนี้ติด 9 ได้เงิน อาจารย์ว่านะครับ อาจารย์จับคู่มา 92 95 86 89 ตัวกันคือ 54 56 ครับ ชุดกันเนาะ
ครับ ครับ
สามตัวฝากไว้นะครับ เป็น 959 เนาะอาจารย์
ครับ ครับตัวเด็ด
ถูกต้อง
ตัวเด็ดครับ
ตัวเด็ดเลยนะครับอาจารย์ โอ้ ตัวเด็ดเด้อครับ สามตัว เอาลองมาเด้อพี่น้อง สำหรับในทางอาจารย์สมหมายนะครับ ก็
ลูกทีมผม 59 นี่กับ 89 เขาจัดเต็มแล้วครับ ลูกทีมผม
โอ้ นะครับ นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์เพิ่นก็พากันจัดแล้วนะครับเนาะ
จัดแล้ว จัดแล้ว พอออกตัวนี้บอกว่าหลักแสน
โอ้ แสนแตกนะครับ ไอ้มี 959 นะครับ เอาติดไม้ติดมือไว้เด้อเอฟซีนะครับ ติดไม้ติดมือไว้นำอาจารย์แนวแน่นะครับ
แม่น แม่น อยากให้เอฟซีได้นำนะ
ครับ ติดไม้ติดมือไว้แน่ ขา 995
เพราะว่าเอาให้ลูกศิษย์ไปเสี่ยงอะนะเมื่อคืนนี้
ครับ ครับผม
เขาฝันดี
โอ้ ฝันดีเนาะอาจารย์เนาะ
เออ
เขาเจ้า
ฝันว่า เขาเจ้าฝันว่าคนมาแต่เมืองลาวมาบอกเขานะว่า 959 นี่ล่ะ
ปาดนะครับ เอาเลขอาจารย์ไปเสี่ยงเนาะ แล้วฝันว่าคนเมืองลาวมาให้ 959 เด้อนะครับ ฝากไว้นำเนี่ย สำหรับ
ฝากไว้
เลข
เอฟซีได้เฮ็ดบุญนำกันเนาะ
ครับผมครับ โอ้ ขอบคุณอาจารย์หลายๆ
กัน
ครับ เดี๋ยวต่อยอดกฐินเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น แม่น ครับ หาได้เฮ็ดบุญนำกันบ่นี่
ครับผม หาได้ซอยอาจารย์เป็นค่า ฟืนค่าไฟ การดินสอนะครับเนาะ
ครับ
ขอบคุณอาจารย์หลายเด้อนะครับ ที่แบ่งปันทางช่องหมอรวยนะครับเนาะ
ค่ะ
ฝนเซาไปละอาจารย์นะพุ่น ฝนเซาแล้วบ่ครับ โอ้ อาจารย์ว่างแล้ว เอานะครับ เหลือย่านฟ้า เสียงฟ้าฮ้องมัน
ได้ยินเสียงเนาะ
เออ ค่ะ นะครับ ขอบคุณอาจารย์เพิ่นหลายๆ เนาะ ค่ะ แบ่งปันเฮานะครับ งวดก่อนเพิ่นก็บอกจังซี่ล่ะ ว่าคักจังซี่ล่ะ
ค่ะ
ติด 5 ได้เงินโลดเพิ่นว่างวดก่อน
80 ใช่ไหม อีหยังก็
เพิ่นว่า 82 เอ้ย
80 ได้เงินแสน
80 เนาะ
80 ได้หลักแสนนะ
อ๋อ แม่น 80 แม่นคนละคนบ่ 80 อาจารย์บอกนำตัว
อาจารย์บอกนำแม่น
เพราะว่าเป็นสีสับสนอีกแล้ว
ก็ 80 เลย
ของเพิ่นน่ะว่า ของอาจารย์สมหมายเพิ่นบอกว่าติด 5 ได้เงิน
เอ้ย นี่อาจารย์นี่
เออ งวดนี้
58 อยู่เลย
เพิ่นว่ามี 58 งวดก่อนน่ะนะ แต่มันติด 5 ของเพิ่นอยู่
งวดนี้เพิ่นว่า 9 ได้งวด
งวดนี้เพิ่นว่าหาแนวใส่ 9 เลยนะครับ
ลองเบิ่ง
เมียติด 9 ได้เงิน วันนี้เพิ่นเลยเอาหลัก 9 หรือเลข 95 98 จังซี่ล่ะ ไปเสี่ยงให้ลูกศิษย์ลูกหาไปเสี่ยง
ค่ะ
เขาเลยว่าเขาฝันว่ามีผู้คนมาบอกว่า 959 จากเมืองลาวมา ค่ะ เพิ่นเลยฝากสามตัวมา
ค่ะ
959 เด้อนะครับ สำหรับอาจารย์สมหมายเด้อนะครับ เพิ่นอยู่เมืองอุบลเด้อนะครับ เพิ่นก็เป็นครูบาอาจารย์ มีลูกศิษย์ลูกหานะครับ ก็มีลูกว่าลูกเผิ้งลูกเทียนเพิ่นเดียวเพิ่นว่า ส่วนใหญ่เขาเจ้าก็ได้เลขวิ่งเพิ่นล่ะนะ อาจารย์ลาวแม่น ลาวแม่นเลขวิ่งเด้อนะครับ สำหรับอาจารย์สมหมาย ฝากไว้นำเด้อนะครับ หากผู้ที่ติดตามเพิ่น ผู้ใดเบิ่งงวดก่อนก็สิแม่นคือความเพิ่นว่าก็สิเห็นอยู่ดอกเนาะ
ค่ะ
เอางวดนี้ก็ตามนี่เราไปตัวอย่างนะครับ มีตัวใดแน่
ค่ะ ก็มี วิ่ง 9 กับ 8 บนล่าง จับคู่ 92 95 86 98 9 54 56 เลขสามตัว 959 เด้อค่ะ
เอาก็ตามนี้เด้อนะครับ ให้โชคให้หมานนำแม่ตุ้ยเด้อ เอาวันนี้นะครับ
ค่ะ
เอาอาจารย์สมหมายละ เอาแม่ตุ้ยเว้าก็คือสมานนำแม่ตุ้ยละ เอา
ค่ะ
โชคโชคหมานสุขผู้โสด ขอบคุณหลายๆ ครับสำหรับอาจารย์สมหมายนะครับ ขอให้เอฟซีโชคหมานนำนะครับ ผู้ใดมักหลัก 9
ค่ะ
ประมาณนี้แหละครับ อาจารย์ให้มาเนาะ จะฝากฝันไว้นำ อาจารย์ไปเสี่ยงได้ 959 เด้อนะครับ สำหรับอาจารย์สมหมาย เอาซะละครับพี่น้อง โชคโชคหมานนำเพิ่นครับ สวัสดีครับ